แรงว่าแปลงไม้แล้วนังวิว
จะพี่ ก็มาเล่นงานผม มันจะฆ่าผมนะจ๊ะพี่ แต่โชคดีมาพบศิษย์ของท่านหลวงตา นานุชนาดูว่าวนาแก้ว ช่วยเหลือผม หากเขาไม่ช่วยเหลือผมแล้วก็มีหวังที่ผมจะต้องเป็นศพไปแล้ว ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณนินุช ช่วยน้องผม หวัดดีครับน้องวัดยินดีได้รู้จักครับ ศิษย์หลวงตาด้วยเหรอครับ ขอบคุณนูว่าวครับ ผมชื่อนายว่าวครับ
ผมชื่อแก้ววัดเด้อ
ขอยินดีได้รู้จักที่น้าเรานะ ศิษย์ร่วมอาจารย์กัน เป็นไงลิชนะหมู่นี้ก็หลวงตาสบายเหรอ
บายกับตอนนี้ตายแล้ว ยิงตั้งปีนแล้ว หยิกยิงไอ้เว้ง มันมืออยู่ไม่ตามแล้วหยิกยิงเราวิ่งกันร้อยตาย
เดี๋ยวนี้พี่วัดอยู่ที่ไหนเลยพี่ พี่อยู่ที่สำนักดงไม้สักนะน้องโรงเลื่อย เป็นผู้อำนวยการ พี่กำลังติดตามหาชเวงก็ต้องการให้ชเวงนะมีงานทำ โดยที่จะได้เป็นผู้จัดการโรงเลื่อย เป็นผู้จัดการใช่ เดือนเท่าไหร่เลยพี่ เดือนมันก็อย่างน้อย 6,000 ขั้นเหวก พูดจริงหรือเล่นน่ะก็จริงสิน้อง โอ้โหพี่จ๋าเสียใจ เดือนตั้ง 6,000 ใช่เหรอเนี่ย แต่ผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับโรงเลื่อย
เคยละที่มันเกิดมารู้มาแต่ในปุ้ง ไปควักไปซ้อมก็เลย
แต่ผมนี่เป็นอยู่แล้วธนาเวงก็ไปทำงานกับพี่เถิดนะจ๊ะน้อง เรามีเงินมีทองเท่าไหร่ก็กลับไปเยี่ยมหลวงตา หลวงตาเคยบอกพี่ว่าเราบวชพร้อมกันเพื่อจะโปรดวิญญาณแม่นะจ๊ะ จะพี่ ผมจะได้เป็นผู้จัดการที่สำนักดงไม้สักใช่ ดีแล้วแล้วกับเบอร์น้องชาวเวง ถ้าน้องไปเป็นผู้จัดการที่สำนักดงไม้สักบอกผมทั้งสามคนจะ ลาก่อนกับ โอกาสวันไหนเราคอยพบกัน นุชดูว่าวแก้วจ้ะ ตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ผมจะไม่ทิ้งนุชดูว่าวแก้ว หากว่านุชดูว่าวแก้วนะไม่ไปทำงานด้วยผมสละสิทธิ์เลย หากผู้จัดการผมไม่ทำจะไปกันนะ โอ้พนันแล้ว จริงๆนะพี่ หากว่านุชดูเอาแก้วนะไม่ได้ทำงานผมไม่ทำด้วย
โถ่เอ้ย
ฝนไม่ทันจะตกเธอมันชักจะหนาวแล้ว ขออย่าลืมนะน้องพี่นะเป็นผู้อำนวยการ และทำไมจะบรรจุคนสี่คนในทำงานไม่ได้ ก็อย่างน้อยที่สุดวรนุชวาวสีแก้วนะ เป็นรองจากผู้จัดการ นุชดูวาวแก้วได้ทำงานชะน้อง นุชเอ้ย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะอยู่ร่วมกันแล้วเลยจ้ะพี่ นุชก็ได้ทำงานดูว่าวแก้วได้ทำงานทั้งนั้นแหมเอ้ย ฮะบอกแกเว้ยได้ทำงานเป็นลักเป็นเล่งแล้วเลยบ่าวเว้ย
อยากแม่งกูต้องไปตายอยู่มึง
อุบาทจริงไอ้เปรตนี่อุบาทเยี่ยมชุบ
ฉันก็ไม่ได้เรียนไปข้อจนได้ ฉันได้ต่อย แล้วก็จบจริงจบแต่มันหยัดแม่มันที่ก็อุบาท
ค่อยอุบาทมึงอะไรอุบาท แล้วเดี๋ยวนะทำมาพอมานี่ได้ทำงานดีๆแล้วมึงโกรธกันเนี่ย ขี้คลาน
ก็ว่ากูขี้คลานทุกคนไงว่ามือกับมัน
ไม่ขี้คลานแล้วมึงไม่ทำเหรอ
เดี๋ยวกูไม่ทำมันกูเบื่อใจปรีด แล้วจำจริงไอ้ตำมันเพื่อนก็ทำว่างรวย ก็เป็นเศรษฐีก็เป็นอย่างไรชู้ต่างปีนต่างเมือง เราไม่ทำสองสามคนป่าเราไม่รอดแล้วก็หยัดแม่ไม่รักกันนะเนี่ยคนไทย
ผมเล่นไปแบบนู่นเล่าหน่อยถ้าวัน ชื่อไรก็
เจอแกไม่มีไรอ่ะ ลองเล่นสักเครื่อง
ชนเลย
เอากำลังนุด
แล้วก็พูดทุกที่อะ เวงครับ ชเวงนุชวาวแก้วนะ เมื่อถึงสำนักดงไม้สักแล้วก็บอก เจ้าสำนักว่า เจ้าเองนะเคยทำงานมาบ้างแล้วแต่กิจการมาเลิกล้ม ถึงจะต้องออกจากงาน นะน้อง ขับโกหกนิดๆหน่อยๆไม่จำพรือไรนี่ครับไม่ใช่โกหกไอ้เสียหายนี่ เราบอกว่าเราทำงานเร็ว แต่ว่ากิจการเลิกล้มถึงเราเลิกเราออกงานทำ ทีนี้ไม่ใช่งานโรงเลื่อยนี้เราไม่ทำเพราะเราไม่ถนัดใช่ไหมครับถูกต้อง
ไปยังบ่ตกลง เลยไหมไอ้วัวเก้ ไม่เคย ไอ้วัว ไอ้เลยปังโปนไว้เลยตอน ไอ้วัวโต วัวมันโตเลยยัดแม่หมูมันโตกันแล้ว
ระยะทางเท่าไหร่ ที่จะถึงสำนักหรือทอง ผมนึกว่าย่างที่ว่านี่แหละกัน15 วัน ก็เลยจะต้องเดิน15 วันครับถ้ามันออกเดินทางเลยครับ งอแล้วนายจะเวงดี บ้านา งอไปกับปี ที่วัดเลย งอแล้วนายจะเวงดีใจไปกับปี ขณะนี้ป่าไก่ ข้าเธอได้อย่างไหม ให้ได้วัดน้ำน้องยาแล้วกลาไกล เขาเดินทางไกลถึงบ้านปัก มาพบซ้ำนักงาน ถึงแล้ว
กูจะรู้บันนี้เดี๋ยวกูมากินน้ำอยู่ก่อนไหมดิ
โอ้โห มันจะเป็นนางฟ้าหรือนางสวรรค์หรือนุช สวยเหมือนนางฟ้า ต้นนี่เป็นหวายเคยไม่เลย สวยจริงๆนะระหว่างนะจี๊บเลยนะ สวยมากเจ้า
อ้าวไอ้หนุ่มมองอะไรอ่ะ
ไม่ครับ
กูนึกว่าไม่ได้ตันได้รับบุญเดือนมากว่า
โดด
ไอ้โดดนั้นตามปลอดภัยดีตายนี่ ไอ้วิ่งนี่มันก็บวชชนน่ะนี่เมียไม่ได้หนูกูเลย อืดครออืดครอ เป็นไงวัด
ก็ได้ผู้จัดการทั้ง4 คนครับ ผู้จัดการรองผู้จัดการผู้ช่วย
เขาเคยทำงานเหรอ
ครับท่าน ก็ขอพระคุณสัมภาษณ์เขาหน่อยนะฮะ
เออดีมาก เรวัตอาบน้ำอาบท่าไป เรียนเคยทำงานโรงเลื่อยเหรอ
ก็เคยเป็นผู้จัดการครับ
ได้กี่ปีอะ
3 ปี
แล้วทำไมถึงออก
กิจการเลิกล้ม
เหรอ
ครับ
ดีสินะพ่อหนุ่ม แล้วก็เป็นคนโสดเสียด้วยนะไม่มีพันธะ ผมรู้สึกว่างานของเรามันจะรุดหน้า ทีนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเสียใหม่นะ
ผมไม่มีนะ
ไม่เป็นไรก็ดวงมาลูกสาวของฉันจัดการง่าย
เป็นพระคุณหนาที่เปรียบไม่ได้จ้ะ ขอบคุณคุณดวงมารู้จักดวงด้วยเหรอท่านคุณก็บอกเลยจ้ะสวย สวยจังเลยอะไรนะ
นี่พ่อหนุ่ม
ผมชื่อเจ้าเวง
รู้แล้ว
รวยหวังเคยเลยไหมกูหยัดแหมมันจับปูใส่ดงปะนั้น ช่วยตัวนู้นไอ้ตัวนี้ออกช่วยตัวนี้ไอ้ตัวนู้ออก เอาโค้มครอบไว้แล้ว ไอ้นายหัวนุกก็ไปเรื่องนึงไอ้ลูกน้องนี่ก็ปี้ไปทางนึง
พรุ่งนี้ทำงานได้ ดวง
ค่ะ
รับรองนะลูก แล้วก็สั่งให้คนงานจัดห้องน้ำห้องส้วมเรียบร้อย ห้องรับแขกด้วย ห้องนอนด้วย
จ้าคุณพ่อ ขอบคุณครับ
ไม่ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องจัดอยู่ดี ต่อไป
ไปทานตัว
เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อวรนุชครับ
อายุเท่าไหร่
55เลยครับ
55เหรอ
ครับ
ยังหนุ่มแต่นะ
<laughs> ก็จริงๆนะพ่อ ก็นานุชนะยังหนุ่มยังแน่นเจ้า <laughs> ผมเป็นคนดีไม่มีความทุกข์ไรนั่นครับ คนเราถ้ามีความทุกข์ก็เรื่อยมันขี้แก่และประการสำคัญผมกินยาสมุนไพรประจำกับเจ็ดมูล <laughs> เจ็ดมูลกับไปนั้นนะครับมานุมานประสานกายผมเคี่ยวทุกวันนี้กินกับ ควันทนเลยครับเนี่ยอย่างสามสี่นี่ทนไม่ยักเลย
หยัดแหมมต้นหยัดแหมมมันเลือดแต่ฮัก อุบาทกันไงเปรียบยันพูด เคยมีครอบครัวไหม
เคยมีครับแต่ <laughs> เลิกกันแล้วครับ
มีลูกกี่คนน่ะ
ลูก3 คนครับ อยู่กับแม่เต้ามันคนหนึ่งตัวผัวปี <laughs> ตัวที่สอง ก็อยู่กับยายมัน ตัวที่สามก็อยู่กับแม่เต้ามัน
เป็นเรื่องว่า
แม่เต้ามันต้องไหว้ต่างเพศนี่
เหยียดแม่มถ้าบอกว่าอยู่กับแม่เต้ามันปีเพื่อ
บอกให้ยาวไป เปรตมัน
แล้วเมียล่ะ
ได้อื่นได้แล้วครับ ผมไม่มีพันธะเลยครับ
เหรอ
ครับ
เคยทำงานมาบ้างหรือเปล่า
เคยทำ3 ปีครับกิจการเหลือกล้มผมก็ต้องออกงานทำ
หาอื่นไม่มีเหรอ
มีเยอะครับแต่ผมไม่ทำเพราะผมไม่ถนัดผมถนัดจะเป็นผู้จัดการครับ เรื่องกาไม้ขีดไม้กาตัวไม้นี่คำนวณไม้นี่ครับ <laughs> จบง่ายเลยครับ
อันนี้ว่าปุ้งไปไหมที่ เหลือยเร็วหลงนุดเหลือยมือไม้ย่างต้นหนึ่งหยัดแหมมได้ซี่ดุน ที่ได้นั้นไม่ใจเหลือยนะท่าก็
ฮัลโหล
ไอ้ไรเดี๋ยว
ผมไม่รู้กันดังชุดเป็นหมักดังฮัลโหล
คิดว่าที่นี่อยู่ได้เหรอ
อยู่ได้ครับ ธรรมชาติดีครับ อากาศก็ดีนะครับ
คนน่ะมันเยอะหน่อย
ไม่ปลื้อนะครับ โรงงานใหญ่ๆเนี่ยครับต้องคนเยอะ
รู้จักกระดวงมาลูกสาวใช่ไหม
ขอบคุณครับ เป็นอะไรเลยชนะ ตรงนี้ครับ นี่มันเกลือน้ำลายครับ ไม่เขาดวงถามว่าคุณเป็นอะไรไป ถึงจะต้องครวญครางอย่างนั้นน่ะปลื้มใจครับ อยู่ที่นี้คงจะอยู่ได้นะ จ้า ขอบคุณครับ
คือ
ไม่รู้ตัวพี่นุ้ยละมึง วัดดีนี่กูแรง
ต่อไปไอ้ว่าว เฮ้ย
โอ้
มือ อ้าว ผู้หญิงด้วยเหรอ
ผู้ชายครับ
จะเคยจะย่อยเห็นทีแรกเนี่ยไว้ว่ายิ่งเปีย พยานที่ชนในนั่นในพวกหมอล่ามซ้ำสี่คน ไอ้ว่าไปเหี่ยวหนอกป้าได้กันไหนพวงอนุครุบติด ผมไม่รู้เคยรุ่นตกเคยกันแน่ เคยเราไอ้พวกเมา คือไปว่านึกว่ายิ่งไอ้ว่ากันนึกว่าเจ้านูยิ่งเลยได้เจ้ากลานกันอยู่ นี่เล่นไอ้ว่าไอ้ว่ามีเล่นกันอยู่มันอาวุธยังกัน ชักกันออกมา ผู้หญิงหรือชายกันแน่วะ
ผู้ชายครับ
กระเทยเหรอ
เอา พันนี้นะครับพอคุณพ้นชักออกมาเช่นไงเลย
ไม่ต้อง
โถ่เฮ้ยดูเอาที่มันจะบ้าหรือบ้าเปรตมือ บาด ว่าเห็นลูกสาวคนหนัง ลูกสาวคนหนังก็เฉยมันค่อยกูหนู พอกูปล้ำมีตายอย่างจากเจ้าเลยอยู่ ลำได้แรงออกเพื่อมาไม่มันคลอกแขกออกมันนี่ เริ่มจะนึกเปรตนี่ใช่ไหมล่ะ
ชายเหรอ
ครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
48แล้วครับ
มีครอบครัวไหม
บ่มีเอาไล่คนอย่างเมีย แต่มันไม่ค่อยเอา ไอ้คนที่พ่อมีเอามันไม่เอาไอ้คนที่มันเอาพ่ออยู่มันเปรต
แล้วก็เคยทำงานแบบนี้มาบ้างหรือเปล่า
เคยทำทราบดีกับกิจการเหลือกล้อม ผมเลยลาออก
ต้องลาด้วยเหรอ
ไม่ขับออกนี่ลืมแล้ว ยัดแม่มกิจการเหลือกล้อมต้องลาออก
มันผิดไปมั่ง ไอ้ว่าความยังสมบูรณ์นักเนี่ย คิดว่าจะอยู่ได้เหรอ
อยู่ได้ครับ
อยู่เพื่ออะไร
เพื่องาน
ตอบตรงคำถาม
ครับ
มีอะไรนะหากว่าไม่มีฉัน ก็พูดกับดวงมาร
เป็นยังไงกับคุณอ่ะ
ลูกฉัน
ลูกคุณ
ใช่
อยู่เบียดกับพ่อนะ อยู่ช่วยแรงดวงมัน
จ้าทุกคนก็ยอมว่าสวย
เห็นพ่อเหมือนเปรต
ไอ้บ้า
แค่อยู่ดำๆสบายลูกข้าว
โอเคน้ำแกข้าวล่ะ
พลื้อก็
ไอ้ว่องว่าแกอยู่ดำแต่ลูกแกข้าว กว่าจึงแกดำกับน้ำแกข้าว
นี่จะพี่แม่น้ำค่อยดำหรอก
กูน้ำดำจริงแล้วน้ำเคี่ยวกัน น้ำปนน่องออกมา
ไปโดนมาจากไหน
ขึ้นไปเยี่ยวเยาวราชนะหยัดแม่เป็นโรคปนกู ต่อไป ต่อไป เอาต่อไป
เขาเรียกเขาหน่อยเลยจ้ะ
ต่อไปต่อไปอย่าเสียเวลา
บึ้งอะไรเด็ด
อ๋อวัน ต้องเล่ไม่ลานว่าตุนนะ
กูเสี้ยวจะแล้วไอ้ว่องก็บอกเกลไปหาเจ้าหานายอะไร แต่ไม่ใจเข้าในเนี่ยไอ้พี่ไอ้แกน ไปบ้านผู้กับเป็นนกหมากไปหาหนูย่างอีมายิงเล่นะ เห็ดแม่มจริงบี้กันเปรียงกัน
เราเชื่ออะไรอ่ะ เหมือนการรุ่นไอ้ยะท่านคุณนี่
พี่ไปด่าเขาทำไมเลยตาแก้ว
ฉันตามมาเราเชื่ออะไรกูจำไม่รู้กันเจอปลื้อหรอก
ขอถามตาแก้ว
ก็ตามมากูเจอปลื้อ
ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ อะไรต้องขอบคุณอ่ะ ไอ้ยะ
ไอ้ยะเลยบ้านี่
ไอ้เวงช่วยห้ามไม่ผมยุ่งที อยากจะชู้ชู้เนี่ยกูกับชู้กันนั่งหลวงปู่ชู้หมดเนี่ย เราในชื่ออะไรชื่อจี้แก้ว อายุเท่าไหร่ ปีวอก
พ้นเฉือกูนะ
ฉันไม่ได้ถามว่าแกปีอะไรนะถามว่าอายุเท่าไหร่ ฉันยังคิดเล่นกับปีวอก ปีอะไรอ่ะ ปีวอกอายุเท่าไหร่ เว้ย น้องช่วยที่กูอายุเท่าไหร่
แล้วเวงจะไปรู้เหรอ
หนุด ช่วยที่
ไอ้เรื่อง
กูอายุเท่าไหร่ ลูกก็ต้องไปรู้หรอกว่าอายุมึง จัดแม่เนี่ยพึงไรกันได้มั่งคนเรา จัดแม่มีออกไปออกปากไปรบ แล้วมึง จะไปรู้ท่านคิดเล่นจะปีวอก วอกไรเหรอ วอกยิ่งใหญ่จัดแม่วอกเชื่อยังกันชัดต้อยจัดแม่ หัวดอ วอกเชื่อยังกันปีแม่มึงเนี่ยวอกเชื่อ กูถามว่าวอกแกว่าวอกก่อน
ไอ้บอกมันแต่ว่าแกว่าวอกกันมัน ถ้าเป็นลูกต่อบอกวันกันนอต่างเลือกกันเป็นชาติแต่ถ้าบอกกันไม่ออก
ทำได้นี้ ช่วยดิ แล้วกูตั้งไปรู้หรอก วอง
กูไม่รู้ไหม
ก็ตกลงว่านายนี่ไม่ต้องทำงานนะไม่ผมทำกันนะบอกคนอื่นอยู่ผมนะ ไม่ต่างเลยนี่ ต่างคาดมือพอดีแล้ว20 กว่าปีแล้ว
โอ้
<laughs> คาดมือเลยครับ จนประมาณ แต่เลย20 ปีแล้วไม่เคยพบสัก20 ทียังจนได้จนเละสิ นี่จนรวยนะ ไม่รวยหรอก แต่ว่าขึ้นมา ใช้ได้ครับ ยังลงเลื้อยแล้วจนไม่นายรวยนายเลยก็กินคัดบันนั้น พอแล้วจริง
เขาถามคุณดูเดียวหน่อยสิจ๊ะคุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วนะแก้วอ่ะ
ปีนี้ปีไร
ปีทอก
ปีต่อปีนี้ วอก กาจอกุนจวด ฉันดูคานตอ โรงซิ่งเมีย เมียแล้ว วอก กาจอกุนชวด วัดแล้ว นี่มือจะเตาฮิตดิมึงนะ ชวดเนี่ย ฉันดูการตอโรงซิ่ง ซิ่ง ว่า มือแดงโนราวิทยาลัยครูนะ ซิ่งเมียแม่บอกกาจอ กุนนี่ ที่แม่มันเนี่ยเพื่อนเรียนมาเพื่อนรักเลียด เพื่อนคิดอีเบี้ยนกูตั้งเป็นรอยนับนิ้วแล้วมันเชิงเคยตั้งไว้ เรานึกว่านิ้วไปคิดเราก็มิ้นเลยหรือไม่มิ้นหรอก ยัดแม่มูบาดเยี่ยมชุบไปว่าวกู ซาลาปลาใจแล้วนี่กูนิ้วเดียว บอก กำเรียนปึ๊ดมือนี้บอกกา จอคุณเนี่ยนิ้วกันเนี่ยชวด ฉันรู้ ไม่นับเดี๋ยวติดนู้
ฉลูแล้วเหรอ
ครับ นี่นับแล้วเหมือนนับได้ยาวเลยอ้วนนะ นับโจน ตกลงอายุเท่าไหร่อ่ะตามใจฉันคุณ
รู้มันหมายความว่าเพื่อจับใจก็ง่ายจับใจมันยอมแล้วเป็นนี่
ไปทางรถไป ผมใช่ กลับไปที่เดิม ไปวัดนู้นนั่งตรงนั้นอ๋อ ดูบันทึกกูใจตกสัมผัสนี่กูใจ
ไอ้ไรก็เรียกบอกแกมันไว้ใจไว้ตอกสัมภาษณ์ดิ
ไอ้ก็เขียนนั่นป้านนั่นแหละ
เจ็ดแม่มชอบประวัติยีนต้องเขียนข้อเขียน
เจอพรืออายุเท่าไรเคยทำงานมีครอบครัวแล้วไม่ก็ทำเท่านั้นนี่ เอาตามปอปัญญามึงได้ไหนรอยก่อนกูอะ